นี่ครับพี่น้องเป็นแปลงมันอีกแปลงที่ผมเคยมาถ่ายวิดีโอตอนมันยังน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปทางขวามือให้เบิ้งนะครับแปลงนี้ที่ผมเคยมาถ่ายตอนมันยังน้อยอยู่ ตอนนี้มันเพิ่นก็ที่อายุประมาณ 7 เดือน 6-7 เดือนนะครับ 6-7 เดือนแล้วเพราะว่าเพิ่นปลูกก้อนมันผมอยู่ประมาณเดือนนึงเนาะมันผมก็6 เดือน เดี๋ยวพามาเบิ้งสภาพตอนนี้นะครับหลังจากที่แม่น้ำซี เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือจังผมบอกไปถ้าเพิ่นบ่กู้ออก น้ำซีอาจจะท่วมคือจังปีก้อนก็ได้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้น้ำซีก็ที่ประมาณนี้แล้วนะครับเนี่ย ประมาณนี้แล้ว เขาท่วมแล้วเนี่ยจังใดก็บ่ได้ผลผลิตครับจังใดก็เน่าเอาผลผลิตบ่ทันอยู่แล้ว เพราะ รถก็บ่สามารถเข้ามาทุกผลผลิตออกไปขายได้นะครับ เพราะว่าเส้นทางที่เข้ามาเนี่ยมันเข้ามายากเนาะครับ เดี๋ยวพายางเข้าไปเบิ้งนะครับว่า แม่น้ำซีมันแห้งขนาดใดนะครับที่จังที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอคลิปที่ผมถ่ายลงตอนแรกนะให้เบิ้งนะครับว่าแปลงนี่มันเป็นยังไงเนาะแปลงมันแปลงเนี่ยเพราะว่าผมเคยมาถ่ายแล้ว รอบนึง ในการเฮ็ดคลิปวิดีโอเนาะ สำหรับมันแปลงนี้เนาะครับ เนี่ยเบิ้ง น้ำยังไหลเข้าบ่เสาเลยครับเนี่ยเบิ้ง อันนี้ฟังเนี่ยมันมาจากแม่น้ำซีนะครับมาจากแม่น้ำซี มันจะล้นขอบตะลิงออกมานะครับล้มขอบฟังออกมาแล้วก็เข้ามาฟังนี่ ลงปลามันอีกแปลงนึงเนี่ยครับ พี่น้องหลายท่านอาจจะจำคลิปนี้ได้นะครับตอนผมมาถ่ายตอนมันน้อยๆอยู่ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยท่วมเครื่องต้นจานนะครับระดับน้ำบริเวณนี้นะครับ แต่ปีที่แล้วเบิ่งปลามันแปลงนี่บ่เหลือแล้วนะครับปลามันหน่อย นี่แหละครับเพราะว่าการเฮ็ดไร่นะครับเฮ็ดไร่ แถวแม่น้ำซีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงเขาคือกันครับ ถ้าดวงดี ก็ได้ผลผลิตหลายครับถ้าน้ำบ่มาท่วมเนาะ แต่ส่วนมากเนี่ย ถ้ามันได้ท่วมปีนึงแล้วปีต่อไปมันที่บ่ท่วมนะครับแต่ว่าปีนี้มันแปลกครับ เพราะว่าปีที่แล้วท่วมไปแล้วปีนี้ก็มาท่วมซ้ำอีกนะครับ ปกติจะแถวนี้จะบ่เป็นแบบนี้นะครับบ่เป็นแบบนี้ เพราะว่ามันต้องท่วมปีเว้นปีไปนะครับ ส่วนมากอะ เดี๋ยวผมจะลงคลิป เก่าที่เคยเอาลงนะครับสำหรับแปลงนี้เนาะ <coughs> ตอนนั้นมันเพิ่นงามงามครับงามครับกะลิ ตอนนี้หัวกระนาที่ประมาณซ้ำแขนแล้วล่ะครับคิดว่านะ แต่ว่าผลผลิตที่ไม่ได้หรอกเนี่ยครับน้ำมันเสียแล้ว เป็นตาเสียดายครับอันนี้มันก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับหลังจากที่น้ำเข้ามาท่วมนะครับ น้ำชีเข้ามาท่วม สำหรับคลิปนี้ก็ที่ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ